ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผมใน อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงการทำของดาวแดงของค้างคาวกันนะครับ
คนสวยอยู่นี่จ้า
ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรหาที่ไหนนะครับผมเรามาดูกันเลย ก็มาเริ่มกันที่อาวุธกันเลยนะครับผมอาวุธดาวแดงในของชิ้นแรกก็คือการทำอาวุธดาวเหลืองก่อนนะครับผม ในส่วนผสมในการทำอาวุธดาวเหลืองเนี่ยก็จะมีผงสังกะสีนะครับผมแล้วเปลือกไม้แล้วก็คาถาเวลหนึ่งนะครับผม สองอย่างแรกหาได้จากด่านสองทับสี่เลยนะครับผมทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้ว พอได้ครบแล้วก็ไปทำที่ลาซานกันเลย ส่วนต่อมาก็คือเหรียญแมวนะครับเหรียญแมวเราจะต้องหาขนม เนี่ยขนมเนี้ยแล้วก็การ์ดแครอท มาแลกนะครับผมขนมหาได้จากด่านอ่าสองทับสามแล้วก็สองทับห้า ส่วนการ์ดแครอทเนี่ยหาได้จากด่านหนึ่งทับห้านะครับผมหาได้จาก ตามนี้เลย พอได้ครบก็แลกเหรียญแมวมาเลยนะครับผมใช้ทั้งหมดสามเหรียญ ในชิ้นต่อมาก็คือ คริสตัลสีน้ำเงิน สีฟ้าดีกว่าคริสตัลสีฟ้านะนะครับผม หาได้จากด่านหนึ่งทับห้านะผมไม่ก็ด่านห้าทับสี่เลยแต่ห้าทับสี่จะ drop ยากนิดนึงนะครับผม จริงๆมันก็ drop ยากทั้งคู่นั่นแหละ พยายามมานะครับทุกคนไม่ก็ซื้อเอาเลยตัดปัญหาง่ายๆสุดท้ายก็แอสลอตหนึ่งก็ซื้อเอาจาก เอ่อ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าหลินหลินนะผมตัวสีชมพู พอได้ครบแล้วก็แลกมาใช้กันเลยนะครับผม พอแลกได้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปเจาะรูเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่กลายเป็นหนึ่งรูสองรู กลายเป็นแบบนั้นไปนะครับผมพอแลกได้แล้วมันก็เป็นสี่รูเลยไม่ต้องไปเจาะเพิ่มนะครับ มาชิ มาต่อกันที่เสื้อกันดีกว่า ชุดดาวเหลืองนะผมชุดดาวเหลืองเอาเปลือกแมลงสีเขียวแล้วก็เปลือกไม้นะครับผมที่หาได้จากด่านสองทับสี่มาผสมทำก็ได้แล้ว อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช้ชุดโนวิดนะครับเนี่ยใช้แค่สองอย่างก็พอ อ่าต่อมาก็เหรียญน้องแกะ เหรียญน้องแกะนะครับผมเหรียญน้องแกะ ใช้สามอย่างสตรอเบอรี่ซันเดย์อ่าสตรอเบอรี่ซันเดย์ banana sundae สมุดของแกะเวลสามนะครับผมสีเขียว อ่า banana แล้วก็ สมุดเนี่ยซื้อได้จาก เอ็น พี ซี นะครับผมส่วนอันนี้เราต้องทำเองนะครับผม วัตถุดิบสามอย่างที่เราต้องไปหามาก็คือน้ำแข็งที่ drop จาก chapter สามทุกด่านนะครับผม ด่านน้ำแข็งนะครับ มันจะ drop น้ำแข็งนะ ส่วนต่อมาก็สตรอเบอรี่แยมเนี่ยนะครับผมหาได้จากด่านสี่ทับสี่นะครับผม ส่วน banana ไอ้กล้วยนะกล้วยแหละกล้วยนะครับผมจะมีสองทางเลือกให้คุณผู้ชมนะครับผมก็คือไปด่านอ่าสองทับสองวิ่งมูโก้สักประมาณสามนาทีสองนาทีสามนาทีประมาณนี้ไม่ก็ไปด่านหนึ่งทับห้านะครับผม ก็จะมี drop เหมือนกัน พอได้แล้วก็ไปทำกันเลยนะครับ ได้ครบแล้วก็อย่าลืมแลกนะครับผมใช้สามเหรียญ อ่าต่อมาก็ไข่นกฟีนิกซ์นะครับผมอันนี้ จะ drop จากฟีนิกซ์ ตัวใหญ่นะครับผมใหญ่สุดเลยฟีนิกซ์ขั้นที่สี่อ่ะ มันมีถึงสี่ขั้นใช่ไหมนั่นแหละขั้นที่สี่นะครับผม ก็จะมีที่ด่านเอ่อ ผมจำไม่ได้นะครับผมผมจะขึ้นรูปเอาไว้ได้ไว้เลยแล้วกันนะครับผม ผมลืมอ่ะผมจะขึ้นรูปให้ตามนี้นะผม drop จากด่านพวกนี้แหละครับผมก็ไปหาชั่งน้ำหนักดูกันได้ผมว่าที่ไหนมัน ง่ายสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็มีเยอะนะ ลองไปดูนะครับผมผมขึ้นรูปให้แล้ว ต่อมาก็ แอสล็อต หนึ่งก็ซื้อเอาเหมือนเดิมนะครับผมพอได้ครบแล้วก็อย่าลืมกดแลกด้วยนะครับ อ่า เช่นกันนะครับผมคาวไม่มีหมวก ไม่ไม่ไม่มีหมวกดาวแดงนะครับผม
สู้เขา
ก็ตามนี้ ก็จบไปแล้วนะนะครับผมสำหรับการ อธิบายการทำชุดดาวแดงของค้างคาวกันนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามาดูก็ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วผมสวัสดีครับบ๊ายบาย